มาเรียนเรื่องวงกลมกันนะ มา เริ่ม ก็เป็นคำถามที่ทุกคนสงสัยอะไรแบบนี้ ที่เธอนั้นคิดไม่ออก และฉันก็คิดไม่ออก ตอบฉันได้ไหมวงกลมในใจที่เธอคิดฉันนี้ ที่เธอนั้นดูไม่ออก และฉันก็ดูไม่ออก วงกลมไหนรูปร่างยังไงอยู่ในเลขาคณิตใช่ไหม แอบอยากรู้เป็นของยูคลิดหรือของใคร คือแบบไหนอย่าให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม ในวงกลมไงมีส่วนประกอบห้าส่วน เส้นรอบวงจุดศูนย์กลางและสายมีเส้นผ่านศูนย์กลางและขอบ ในเรื่องนี้มันจำง่ายที่สุดและทุกๆคนเรียนมาตลอด ให้เรียนเรื่องอื่นฉันคงเรียนไม่ลง ขอเรียนเรื่องวงกลมเลยแล้วกัน I like think about math.